ไปลองรีดนมแพะดูว่าเป็นยังไง
ผมมาเป็นฟาร์มแพะเนื้อ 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 ผมมาเป็นฟาร์มแพะเนื้อ
ยาวเกินท้องป่องมากเลยอ่ะตัวนี้น่าจะใกล้ เอ่อ
ตัวนี้น่าจะใกล้
สวัสดีค่ะทูค่ะมาพบกับช่อง Double Two สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแบบว่าไม่ได้ตั้งใจทุกคนเป็นคลิปที่แบบฉุกเฉินมากๆแต่ว่าทูก็อยากมานะก็คือเพื่อนทูเนี่ยชวนมาที่จังหวัดกาญจนบุรีก็คือที่ทูมาที่นี่เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นฟาร์มแพะนะทุกคนแล้วก็คือฟาร์มเนี้ยมันเป็นของเพื่อนของเพื่อนอีกทีนึงนะทุกคนแต่ไม่รู้จะเป็นยังไงเพราะว่าทูก็ไม่ได้ศึกษามาก่อนเลยก็คือบุกมาเลยจ้าก็เลยอยากมารู้ว่ามันจะเป็นยังไงแล้วก็เขาบอกมาว่า
ตอนนี้คือมีแบบว่าเป็น
คุณแม่อยู่นะก็คืออยากไปลองรีดนมแพะดูว่าเป็นยังไงก็ติดตามกันนะจ๊ะคลิปเร่งด่วนจริงๆมาถึงเนี่ยปุ๊บเห็นเนี่ยเหมือนมีบ้านหรือเป็นอะไร เขาเรียกอะไรอะคอกเหรอเออหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะเดี๋ยวไว้รอเพื่อนมาเพื่อนของเพื่อนมาแล้วเดี๋ยวมาถามเขาว่ามันคืออะไรกันแน่เนี่ยแต่ตอนนี้แดดร้อนมากเลยแดดร้อนมีหมาด้วย น้องหมาหลังอานวิ่งหนีไปแล้วนี่เราแอบบุกเดินเข้ามาก่อนเลยนะโอเคทุกคนเดี๋ยวยังไงรอเพื่อนมาก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเขามาถามเขาเนอะว่าไอ้สิ่งนี้มันคืออะไรเนี่ยอยากรู้ และเราก็เจอเพื่อนของเพื่อนทูแล้วนะชื่อน้อง
ปิ๊กครับ
น้องปิ๊กนะคะเป็นเจ้าของของฟาร์มชื่อว่า
นิ้วนางฟาร์มครับ
โอ้โหทำไมต้องเป็นนิ้วนางอะ
เป็นนิ้วแห่งความรัก
โอ้โหแต่ว่าใส่แหวนทำไมไม่บอกว่าข้างเลยนะแต่งงานข้างไหน
อ่า ข้างซ้าย
ข้างซ้ายนิ้วนางข้างซ้ายอย่างงี้ฟาร์ม
ใช่ ฟาร์มนิ้วนาง
ไม่ได้เหรอต้องบอกว่าข้างซ้ายได้ไหม
ไม่ได้ยาวเกิน
ยาวเกินชื่อน่ารักมากเลยทุกคนฟาร์มที่นี่คือตั้งอยู่แถวไหนอะ
อยู่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีครับ แต่ว่าอยู่ใกล้ๆกันเพราะมันเขตติดต่อกันครับ
ใกล้กันมากไหม
มากครับ
เพราะว่าจริงๆเห็นน้องมีบอกคร่าวๆว่าตรงนู้นเนาะ
ด้านหลังเป็นการ
อีกนิดนึง แล้วก็ข้ามมานี่ก็คือราชบุรี
ราชบุรีใช่
คือเส้นบางๆนิดเดียวเองคือตอนแรกอ่ะบอกทุกคนไปแล้วว่าฟาร์มเนี้ยเป็นฟาร์มจะไปรีดนม
ใช่
แต่จริงๆแล้วคือ
ผมมาเป็นฟาร์มแพะเนื้อ
อ๋อเป็นฟาร์มแพะเนื้อทุกคนเข้าใจผิดนะไม่หาข้อมูลมาอีกอย่างหนึ่งที่ทูอยากรู้เนี่ยไอ้ข้างหลังเนี่ยทูอยากรู้มันคืออะไร
นะครับ เป็นโรงเรือนครับ โรงเรือนสำหรับเลี้ยงแพะ
อ๋อนี่คือสำหรับเลี้ยงแพะทุกคนเรารู้คำตอบแล้วโอ้ อย่างนี้อยากไปดูอ่ะไปดูได้ไหม
ได้ครับเชิญเลยครับ
โอ้โอเคไปทุกคนไปดูกัน
ไปเลย
อ่าทุกคนมาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว โอ้แต่เขาไม่ร้องเลยนะคะ
ลองบ้าง
ลองบ้างว้าวทุกคนมาแล้ว โอ้โหทุกคนดูดิเยอะมากเลยกี่ตัวนะคะ
ยี่สิบครับ ตอนนี้ยี่สิบ
โอ้ตอนนี้มียี่สิบอันนี้คือเขาเรียกว่าแพะเนื้อนะทุกคน ไอ้ยะ โอ้ น่ารัก อ๋ออันนี้นะที่บอกว่าเขาจะหูตกใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
ลักษณะ
ทำไมอ่ะจับไม่ได้เหรอคะ จับไม่ได้เหรอคะจับไม่ได้เหรอคะ ขอจับหน่อยนิดนึง <laughs> หูน่ารักมากเลยทุกคนเขามีเขาด้วยนะแพะแพะแพะมีเขาแกะไม่มีเขาแพะมีเขา โอเค <laughs> ทุกคนทุกคนกลัวทุกตัวกลัวหมดยกเว้นตัวนี้นะฮะแต่ว่าเขาไม่ยอมให้ดูจับอะ อะไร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 ขอจับหน่อยขอจับหน่อยได้ไหมคะขอจับหน่อย ไม่ยอม ทูเห็นอันนี้ด้วยอันนี้คืออะไรอะคะ
เป็นแร่ก้อนครับ แร่เป็นเกลือครับ ไว้สำหรับ
เป็นเกลือ
ให้แพะเลียเสริมวิตามินอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เหมือนนกนะทุกคนนกก็จะมีเกลือก้อนเกลือเหมือนกันเกลือแร่เนาะเค็มไหมลองชิมดู
อืม <laughs>
ไม่ได้ทุกคนอันนี้คือเขาเลียจนเป็นลักษณะแบบนี้เลยเหรอคะแล้วปกติก้อนเขาเป็นยังไง
ก็เป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็มีรูตรงกลางไว้สำหรับร้อยเชือกอะครับ
อ๋อก็คือไว้แขวนแบบนี้เลย
ใช่
เพื่อบำรุงนะทุกคนก้อนนี้คือไว้บำรุงน้องแล้วก็เพื่อที่จะให้น้องแข็งแรงสมบูรณ์ทุกคนจะบอกว่ามีน้องเพิ่งเกิดนะตอนที่ทูบอกต้นคลิปไปก็คือน้องเพิ่งเกิดเมื่อวานนี้ทุกคนมาดูเนี่ยเขายังกินนมแม่เขาอยู่เลยดูขนเขาจิ ขดจ้ะ น่ารักจ้ะเพิ่งเกิดเมื่อวานแต่ตัวใหญ่มากเดี๋ยวทูจะลองอุ้มดูนะทุกคนขออุ้มหน่อยครับอู้อุ้ยขนยังนิ่มๆอยู่อะไรเหรอฮัลโหล ฮัลโหล ทุกคนทูชอบตาเขามากเลยอะดูตาดูตาเขาสิ อืมอุ้ยขนนิ่มมากเลยอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้อันนี้เป็นตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้ครับ
ดูยังไงคะมีกระจู
ใช่นี่
มีกระจู มีปิกาจู <laughs> ให้ทุกคนดูอะไรครับเนี่ย <laughs> เป็นตัวผู้นะ ผู้น้องน่ารักมากเลยอ่ะหูแต่หัวใจเขาเต้นแบบตุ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 บแบบแรงมากน่ารักเอากลับบ้านแล้วนะคะ
<laughs> ได้เลยครับ
ขายไหมคะตัวนี้
ให้ไปเลย
หุยใจดีให้ไปเลยด้วยอ่ะ <laughs> ไปอยู่กับต่อแตะได้ไหมไปอยู่กับต่อแตะอังเปาโอ้ดูน้องอ้วนมากเลยอ่ะทุกคนแล้วตัวเขานิ่มมากเลยอ่ะ อืมเดี๋ยวดมหน่อยอืมได้อยู่อืมได้อยู่ กินได้อยู่น้องเขาอ่านปวดเปียกมากเลย อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวนะเป็นอีกห้องหนึ่งนะทุกคนแล้วดูดิเขายังมีสายสะดืออยู่เลยอะน่ารักมากเลย อะไรเหรออะไรเหรอฮัลโหลอันนี้เหมือนข้างข้างหน้าเขาเหมือนแบบน้องหมาเลยนะมีลายแบบว่าคาดคาดสีน้ำตาลเหมือนน้องหมาเลยอะน่ารักจังเลยอะครับขนเขานิ่มมากเลยนะคะทุกคนเหมือนเขี้ยวค่ะกลับไปแล้วนะทัวร์เอากลับบ้านแล้วนะกลับบ้านแล้วนะ ไม่ได้ทุกคนไม่มีที่เลี้ยงทุกคนในบรรดาฝูงเนี่ยเขาก็จะมีจ่าฝูงใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะปล่อยน้องเขาออกไปข้างนอกใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วแล้วเราจะรู้ได้ไงเขาเป็นจ่าฝูงคือเขาต้องตัวใหญ่กว่าเพื่อน
ใช่
เขาใหญ่กว่าเพื่อนอืมเขาเคยทะเลาะกันไหมคะ
ก็จะมีนิดหน่อยครับ ก็จะมี
อืม ก็ขวิดขวิด
ขวิดกันแต่ว่าก็ไม่ได้รุนแรง
อืม อ๋อโอ้ตัวใหญ่มากทุกคนตัวนี้ตัวใหญ่ที่สุดแล้วในบรรดายี่สิบตัวนะดูดิดูเขาดิอันนี้คือเขาต้องจับไว้เพราะไม่งั้นน้องวิ่ง <laughs> น้องวิ่งจวดเลย <laughs> วิ่งจวด <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวทูจะปล่อยน้องๆลงไปข้างล่างแล้วนะพร้อมไหมพร้อม ไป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  ตรงนี้ก็จะเป็น ที่อีกที่หนึ่งเนาะที่จะให้น้อง
ให้น้องลงมากิน
ให้น้องลงมากินโอเคทุกคนเพราะว่าตอนนี้คือทูไม่สามารถถ่ายใกล้กว่านี้ได้แล้วเพราะว่าเดินเข้าไปน้องก็หนีเดินไปไปน้องก็หนีนะแล้วทูจะให้ปิ๊กพาไปอีกสถานที่หนึ่ง
ทุกวัน ใช่ครับเป็นเป็นฟาร์มแพะนมโดยเฉพาะเลย
ทูได้รีดไหม
ได้รีด
เอ้ยเดี๋ยวยังไงไปเจอกันอีกฟาร์มหนึ่งแล้วกันนะถ้าใครสนใจอยากจะเพาะพันธุ์แพะเหมือนน้องปิ๊กเนี่ยต้องสามารถติดต่อยังไงได้
ที่เพจนิ้วนางฟาร์มเลยครับ
โอเคทูทิ้งไว้ตรงนี้นะจ๊ะสามารถติดต่อน้องเขาได้เลยนะ และเราก็มาถึงฟาร์มที่เป็นแบบว่าแพะให้นมนะทุกคนนี่ลักษณะเขาจะขาวๆแบบเนี่ยนวลๆขาวๆคนรีดนมอยู่ข้างในแล้วทุกคนปะเดี๋ยวเราพาไปดูการรีดนมแพะกันดีกว่านี่นะฮะโหนี่น่าจะอันนี้อันนี้น่าจะเป็นการกินของเขาส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นลูกเขานะนู่น ท้องป่องมากเลยอ่ะตัวนี้น่าจะใกล้เอ่อ
ตัวนี้น่าจะใกล้ เอ่อ
อ่าฉี่จ้ะนั่งนั่งตัวเมียฉี่ นี่เป็นตัวเมียฮะคุณแม่น่าจะใกล้แล้ว สวัสดีค่ะชื่อน้อง
ผมชื่อหม่ำครับ
ชื่อหม่ำ
ใช่ครับ
จะมาให้ทูรีดนมแพะได้ใช่ไหม
ได้ครับได้
โอเคต้องทำยังไงบ้างคะ
ทำความสะอาดเต้านม
อ๋อทำความสะอาดเต้านมก่อน
ใช่ แล้วก็ใช้ผ้าแบบนี้แหละครับเช็ดเลย
ทำความสะอาดเต้านมก่อนแล้วก็ใช้ผ้าเช็ดธรรมดานี่แหละ
ผ้าก็เอ่อจุ่มน้ำยาฆ่าเชื้อ
อ๋อจุ่มน้ำยาฆ่าเชื้อแล้ว
เราก็
สังเกตทุกคนดูดิดูเต้าเขาดิ
อันนี้จะคือตอนเย็นแล้วจะไม่ค่อยแข็ง จะไม่ค่อยจะไม่ค่อยใหญ่
อ๋อ
ถ้าเป็นตอนเช้าน้ำนมก็จะคัดมากกว่านี้ใช่ครับ
มันจะเยอะอยู่ใช่ไหมอืม
อ่าแล้วก็แล้วก็เช็ดเต้านมได้เลย
แล้วมือทูนี่ต้องล้างไหมเนี่ย
ก็ปกติครับปกติ
อ๋อปกติเลย
เรารีดแล้วก็ ก็ใช้จับ
ทำไงนะคะ
จับนะครับ
จับอืม
จับให้มันเป็นโคลนก่อน
ค่ะ
แล้วก็ใช้สามนิ้วนี้บีบเข้าไป
โอ้
ประมาณนี้
ดูเหมือนง่ายเลยอะ
อันนี้ก็ถ้าเราทำนานแล้วก็บีบแค่นี้ปกติ
<laughs>
ถ้าคนยังไม่เป็นก็ต้องจับให้มันเป่งก่อนอ่าแล้วก็ใช้บีบ
อ่า อ่า
ไล่มาเรื่อยๆ
อ๋อ
แล้วก็ไล่เรื่อยๆ
ว้าวตื่นเต้นจังน้องแบบคือตรงนี้เขาแบบนิ่มๆอ่ะทุกคนแล้วเขาก็จะแบบยุงยุยยุงยุยอ่ะบอกไม่ถูกอ่ะอีกแล้ว
ครับ กินสดๆเขาก็กินกันครับ
อ๋อปกติก็คือกินสดๆก็กิน
ใช่ ใช่ครับเป็นบางคนนะ
อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่แล้วเราเราต้องต้มก่อน
อ่า
ฆ่าเชื้อ
อ่าไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะจูๆได้นะฮะ โอเค โอเคทุกคนเราได้นมสดสดร้อนๆแบบสดจริงอันนี้คือจากเต้าเลย
ครับอุ่นๆเลย
ใช่แต่ว่าอันนี้คือทู กินได้เลยไหม
ยังครับอันนี้ยังกินไม่ได้ครับ
ยังไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับไอเราต้องไปพาสเจอไรส์ก่อน อ่า
อ๋อก็คือให้ผ่านขบวนการแบบว่า
การการนึ่งครับการนึ่ง
นึ่งอ๋อเขาเรียกนึ่ง
ใช่ เป็นการนึ่งครับโดยโดยใช้หม้อสองหม้อคือหม้อแรกเป็นหม้อน้ำหม้อหนึ่งเป็นหม้อนม
แล้วยังไงคะ
แล้วก็เอาหม้อนมไปหยอดในหม้อน้ำครับไปจุ่มตรงหม้อน้ำครับ
อ่า
อ่าแล้วก็คนไปเรื่อยๆ
โอ
ให้ได้อุณห้ภูมิแปดสิบองศาคนประมาณห้านาทีครับถ้าถ้าเราไม่มีตัววัดอุณหภูมิเราก็ใช้วิธีการดมกลิ่นก็ได้เพราะว่าอ่าไอไอนมกลิ่นมันจะขึ้นอ่า
อ๋อ อ๋อทูนึกว่าหมายถึงว่าเทลงไปในหม้อแล้วก็จุดไฟต้มเลย
อันนั้นไม่ได้ครับ
อ๋อไม่ได้เหรอคะเพราะอะไรคะ
ไม่ได้ครับเพราะไขมันจะแตกตัว เวลาจะกินนมมันจะเป็นเม็ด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 เลย
โอ้เหรอ
ถ้าถ้าใช้วิธีนั้นนะครับต้มโดนไฟครับ
อ๋อ
อ่าเราต้องใช้วิธีการเอ่อใช้ลอยน้ำใช้ไอน้ำจากใช้อ่าใช่ใช่
อืม เหมือนนึ่งอะเนาะอ่านึ่งอะแหละอ๋อ
ใช้ไอน้ำเอาอ่า
อืมโอเคงั้นทูอยากสอบถามนิดนึงอันนี้เป็นฟาร์มใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ชื่อฟาร์มชื่ออะไรคะ
อ่าชื่อตามเพจเลยก็สวนและฟาร์มบ้านเราโดยวิสารฟาร์มนะครับอ่า
อ๋อแล้วถ้าใครสนใจแบบว่าเอออยากมาซื้อนมกินอย่างนี้ได้ไหม
ครับได้ครับได้
ก็คือมีเพจอยู่เนาะ
อ่ามีเพจติดตามที่เพจได้เลยครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวทูแปะไว้เหมือนเดิมนะจ๊ะตรงนี้นะจ๊ะเพจเขานะคะ
ครับ ครับ
จากนั้นพี่ทูได้ให้หม่ำสอนวิธีการพาสเจอไรส์นมแพะ และได้ลองชิมนมแพะที่รีดมาพร้อมกับผลิตภัณฑ์แปรรูปจากนมแพะอื่นๆ
โอเคทุกคนและแล้วเราก็ได้กลับบ้านนะจ๊ะ เพราะว่าทูอ่ะกินแล้วโอเคทูชอบนะมันไม่เหม็นจริงๆแล้วทูก็ไม่รู้สึกหนืดเหมือนที่หม่ำบอกเลย
ใช่ครับคือผมอยากให้ทุกคนเปิดใจยอมรับว่านมแพะไม่มีกลิ่นสาบนะครับ
อืม
อยากให้เปิดใจครับอยากให้เปิดใจจริงๆใช่แล้วมันดีต่อสุขภาพด้วยครับ
แล้วมันก็ดีด้วย อืมก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะต้องขอบคุณน้องหม่ำมากๆเลยนะคะเดี๋ยวยังไงถ้าใครสนใจก็ติดต่อตามเพจที่ทูแจ้งไว้เลยนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด
ครับขอบคุณครับ ได้ครับ
subscribe
ใช่
กดกระดิ่ง
กระดิ่งครับ
ทุกปุ่มเลยค่ะไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
มึงไม่กล้าเล่น
ロブリサクリサボロガンタフティヤラカニボッチククピゲパンアイピセピットサバフティバクラハリエバセヌクピセラエイメタセランキエ。